สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง คำสอนที่ทรงคุณค่าของครูบาอาจารย์ ผู้ฟังทุกท่านครับ มนุษย์เราที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ หากดำเนินชีวิตเป็นไปตามธรรมเนียม วัฒนธรรม กรอบประเพณี หรือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่วางไว้ สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีแน่ๆก็คือการเข้ารับการฝึกฝนเรียนรู้อบรมนะครับ แน่นอนฮะชีวิตของมนุษย์ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ ชีวิตที่ได้ดีล้วนมีครูมีโค้ช วันนี้คำสอนที่ทรงคุณค่าของครูบาอาจารย์ที่ให้ไว้นั้นท่านบอกว่า ความสำเร็จของชีวิตมาจากความคิดที่เรากำหนด ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราทำได้ เราจะได้สัมผัสกับผลลัพธ์ตามปรารถนา ในขณะเดียวกันระหว่างการดำเนินชีวิตนั้น มนุษย์เขาจะให้ความร่วมมือก็ต่อเมื่อคนเหล่านั้นเขาเกิดความเข้าใจครับ มนุษย์จะเกิดความเข้าใจก็ต่อเมื่อมีการสื่อสารที่มีคุณภาพ มีศักยภาพครับ มนุษย์จะสื่อสารได้ดีนั้น เขาก็จะต้องมีความรู้ ดังคำกล่าวที่ว่า ความรู้สร้างความแตกต่าง วินัยสร้างความสำเร็จ ความรู้สร้างงาน ประสบการณ์สร้างเงิน และมนุษย์นั้นจะมีความรู้ได้ก็ต่อเมื่อเขามีวินัยในตัวเขาเองครับ มีผู้คนมากมายดำเนินชีวิตโดยไม่เคยให้ความสำคัญกับการรู้ ไม่เคยสนใจที่จะเข้ารับการฝึกฝน เรียนรู้ อบรม ดังนั้นในการสัมมนา ในการเสวนา ในการเจรจา ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารจึงทรงคุณค่า ซึ่งมีผู้กล่าวไว้เช่นเดียวกัน เขาบอกว่าคนทุกคนคือครู ทุกสถานที่คือโรงเรียน การที่เราเดินทางได้พบปะ หากเรามีมุมมองมีแง่คิดที่ดี เราจะสังเกตได้ว่านั่นคือโรงเรียนของชีวิต ผู้คนที่เราได้พบปะนั้นคือคุณครูของเรา จะเป็นมุมใดก็แล้วแต่ล้วนมีคุณค่าครับ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ